สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเปิดตัวกันไป 1 สัปดาห์เต็มๆแล้วสำหรับโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนยอดฮิตอย่าง iPhone 5 ค่ะสำหรับเครื่องเปล่าที่ไม่ติดสัญญา ก็สามารถซื้อได้ที่ True เจ้าเดียวแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้ของล็อตแรกเนี่ยจะหมดเกลี้ยงแล้วไปรับเครื่องกันอีกทีนะคะในล็อตที่ 2 ก็คือประมาณปลายเดือนหน้า ล่าสุดซีไปสอบถามทาง iStudio นะคะก็บอกว่าเช่นเดียวกันค่ะของ iPhone 5 นี้หมดเกลี้ยงเลยนะคะล็อตที่ 2 ที่จะเข้ามานี้ก็ปลายเดือนเช่นเดียวกันค่ะ ต้องบอกว่ากระแสดีอยู่มากๆเลยทีเดียวนะคะภายในงานเปิดตัวคนที่ได้เครื่องไปก็คือคนที่ลงทะเบียนสั่งจองผ่านออนไลน์กันมาก่อนแล้วค่ะงานเปิดตัว iPhone 5 ของทั้ง True นะคะมีทั้งดาราศิลปินไปกันคับคั่งส่วนคนที่ไปรอรับของมีทั้งวัยรุ่นวัยทำงานบ้างก็มากับคุณพ่อคุณแม่แบบนี้ค่ะ
จะเอาไปดูกล้อง CCTV ที่บ้าน
เหตุผลที่มาซื้อกันส่วนใหญ่นะคะบอกว่า iPhone 5 จอใหญ่พกง่ายแล้วก็อยากอินเทรนด์เกาะกระแสแอปพลิเคชันกับเขาบ้างหลายคนเพิ่งเปลี่ยนมาใช้สมาร์ทโฟนที่มี 3G ได้คราวนี้เพราะบอกว่าตรงกับช่วงประมูล 3G จบไปพอดีอยากฝึกให้ใช้เป็นจะได้ฉลาดทันโลกเลยเลือกซื้อกับผู้ให้บริการที่ครอบคลุมและดูพร้อมที่จะใช้งานค่ะ เพิ่มเติมกระแส iPhone 5 นะคะเลยมีประเด็นแอปตู้มาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เก็บตกมาจากงานเปิดตัวค่าย True ค่ะสำหรับคนที่ลงแอปเองไม่เป็นต้องไปจ่ายตังค์ให้ร้านลงแอปให้ภาษาวัยรุ่นเรียกบริการแบบนี้ว่าการไปลงแอปตู้ค่ะ
สำหรับเฟิร์สไม่เคยใช้เพราะว่าส่วนใหญ่เฟิร์สจะทำด้วยตัวเอง เทคโนโลยีเนี่ยมันง่ายที่จะเรียนรู้เราสามารถแบบทำเองที่บ้านได้อะไรได้ทุกอย่างอยู่แล้วไงครับ
หรือว่าแอปพลิเคชันนั้นต่างๆเนี่ย มีการแชร์ข้อมูลไปภายใต้ password หรือว่าโค้ด ของตัวตู้นั้นๆ ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่อันตราย สิ่งที่ตามมาก็คือจะต้องเรียนรู้ในเรื่องของ Security ให้มากขึ้น
ที่สำคัญนอกจากซื้อมือถือราคาแพงควรใช้ให้คุ้มค่าคือหัดลงแอปพลิเคชันเองบ้างจริงๆไม่ได้ยากเลยนะคะแต่ที่สำคัญในการลงแอปเองก็คือมีความปลอดภัยด้วยการนำมือถือไปเสียบที่ร้านอื่นๆนี้บางทีข้อมูลเราก็อาจจะรั่วไหลได้ตอนนี้ไปดูข่าวไอทีอื่นๆในรอบสัปดาห์นี้กันค่ะ MSN โปรแกรมแชทยอดฮิตประกาศปิดตัวทั่วโลกในเดือนมีนาคมยกเว้นจีนย้ำไม่ได้พักโปรเจกต์แต่บริการ Skype คุยและแชทเห็นหน้ากันครอบคลุมทุกอย่างอยู่แล้ว ฟาก Instagram แอปถ่ายภาพยอดฮิตต่อยอดฐานลูกค้าเปิดให้ดูรูปบนคอมพิวเตอร์ผ่านเว็บ instagram.com iPad mini โกยกำไรเกือบเท่าตัวนักวิเคราะห์จากสถาบันชั้นนำเผยต้นทุนการผลิต iPad mini อยู่ที่ 5,580 บาทแต่ขายกำไรเกือบเท่าตัวจากต้นทุนละครแรงเงาผลักแอป Fake Call Location แอปหลอกสร้างเลียนเสียงบรรยากาศระหว่างโทรเสมือนจริงจนขึ้นอันดับ1 App Store ภายใน 2 วัน ติดตามข่าวไอทีจาก Weekly C3 ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ